ดีค่ะทุกคนมาเนี่ยนะเราก็จะมาสอนตัดคลิปแบบ ของแท้นะ ซึ่งแบบเราทำแบบคลิปน่ะ มันเป็น แบบ ที่คลิปของเรามันไม่ไปรวมกับคลิปคลิปแยกๆกันอะเออวันนี้เราก็เลยจะมาสอนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าทุกคนมีแอปเนี้ยทุกคนกดเข้าไปที่ตรงเนี้ย เนี่ย ที่เราวงไว้นะ กดเข้าไปรอให้มัน อัปเดตพอเสร็จก่อนนะ เห็นไหม หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนนะคะ กดเข้าไปที่ตรงนี้ค่ะ เอ๊ะทำไมมันกดเข้าไม่ได้วะ เอ๊ะ อ๋อนี่มันเข้ามาแล้วนะ ไม่ใช่ อืม ทุกคนนะ กดไปตรงนี้นะ นะกดเข้าไปตรงนี้ พอกดเข้าไปก็ของเรามันน่าจะชัด ให้ทุกคนนะคะกดไปตรงเนี้ย กดหา รูปเลือกนะ เป็นรูปกดติดตามก็ได้มา เดี๋ยวพี่สอนนะ ว่าวิธีเอาแบบที่ภาคมันไม่สีเขียวอะ่ะ ก็เอารูปที่เราเคยทำมาใหม่ หลังจากนั้นเราก็กดเปลี่ยนสีได้เลยนะ ตามใจเราเลยแล้วแล้วแต่เรานะเราอยากได้เป็นแบบไหน แล้วก็กดตรงนี้ถ้าอยากได้แบบนี้ก็เอามาได้เลยนะจ๊ะ แต่เราจะมีคลิปใหม่ๆเยอะมาก ถ้าทุกคนพอใจกับคลิป ที่ตัดไปก็กดมาที่เดิม กดไปคลิปที่เคยตัดเอาไว้ แล้วก็กดลงหน่อย กดลงคลิปคลิปไหนที่เราลงไปแล้วไม่ต้องลงก็ได้นะ ก็ทำลงอันนี้ไปด้วยนะ โอเคหลังจากนั้นก็กดส่งได้เลยนะจ๊ะ หรือไม่เราถ้าเราไม่พอใจกับรูปนะสามารถตัดตรงนี้ได้นะอ่ะไม่ได้ตัด เราไม่ได้ตัดแล้วก็กดส่งไปเลยนะจ๊ะ เนี่ยทุกคน รอตรงนะคะ รอจนกว่ามันจะขึ้นรูปหนึ่งร้อยคือต้องรอให้มัน ถึงไอ้ขีดขีดขีดตรงเนี้ยให้มัน ขึ้นเสร็จก่อนนะแล้วเราค่อยแล้วเราหลังจากนั้นก็รอให้มันลงนะ แล้วเราก็ต้องรออะไร YouTube ให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะ ถึงเราจะสามารถดูคลิปที่เราทำลงไปอะ เดี๋ยวเราจะลองทำทำดูนะจ๊ะ ว่าถ้าทุกคนทำได้เนี่ย จะเป็นยังไงนะค่อนข้างหมายคือปกติช่องของทุกคนอ่ะ จะเป็นแบบพลิกๆด้านๆแบบ ตามคอลเลกชันในแบบเนี้ยใช่ไหม แต่ถ้าทุกคนไม่ถูกใจกับคลิปที่มันทำให้เรานะ ก็สามารถลงใหม่ได้นะจ๊ะ ก็ทำตามสูตรนั่นแหละ เราไม่รู้มาจากสูตรไหน แล้วก็ ลองตัดตัดดูในคลิปนี้เพราะ เราไปเรียนแบบมาจากพี่เรานะ เราอ่ะก็เลยอยากลองทำบ้างว่านะว่า มันจะเป็นยังไง แล้วมันจะดีแล้วเปล่า มันดียังไง เออก็บอกว่าเออแล้วทำไมทุกคนต้องลงแบบนี้ด้วย แล้วก็เลยงงนะคะ แล้วก็เลยสรุป ก็เลยไปทำตามสูตรที่พี่เราทำเลยนะคะ ทุกคนลองทำตามสูตรต่อจากพี่เราก็ได้นะ เผื่อจะได้นะ ต้องดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ กดเป็นพลิกพลิกพลิกมือคนจับดูช่องแบบพลิกพลิกด้านด้านแบบ เนี้ยที่มันกำลังดาวน์โหลดอยู่อะที่เราวงไปให้เมื่อกี้นะอันนี้ค่ะ เนี่ยกดเข้าไปแล้วก็กด รูป YouTube มั้ง ไม่แน่กดรูป YouTube นะจ๊ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็รอให้มัน พอมันเข้ามาเราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้แต่ถ้าเราอยากตัดอื่นก็ กดที่อื่นนะจ๊ะแต่ เกมในเครื่องพี่จะเยอะนะเพราะว่ามันดาวน์โหลดช้ามาก เพราะว่าเราน่าจะดาวน์โหลดตั้งแต่เห็นตอนพี่เข้ามาแล้วนะจ๊ะ ไม่ยากลองทำตามสูตรเราดูถ้าทุกคนอยากทำช่องแบบชาวบ้าน เนี่ยก็ต้องลองทำตามที่เราบอกนะจ๊ะ ไม่งั้นเนี่ย คลิปพวกเราอาจจะไม่ค่อยมีคนดูก็ได้นะเพราะว่าคลิปแบบเนี้ย คนดูกันเยอะมากพี่ไปเจอมาโคตรเยอะ <coughs> พอมันเต็มขีดร้อยแล้วใช่ไหม ก็ให้ทุกคนรอจนกว่ามันจะขึ้นรูปแบบนี้จ้ะแล้วก็กดรูป YouTube น่ะ พอเข้ามา YouTube นะจ๊ะ ห้ามไปกดกากบาทเลยค่ะนะไม่งั้นคือมันจะไม่ มันจะไม่ให้เรา พอแน่ใจแล้วว่า ทุกคนเนี่ย ไม่ ไม่อะไรแล้วก็กดไปที่อันนี้นะคะกด อันนี้นะจ๊ะนี่ค่ะที่วงไปละ กดไปแล้วไม่ทำเราก็ลองไปสืบมาดูว่าทุกคนทำกันยังไงสรุปไปเจอคลิปพี่เราจ้าก็เลยลองทำ สูตรตามดูแต่ตอนนี้เขาลบไปแล้วนะเพราะ เขาทำตอนเด็กอะต่อแต่ตอนโตเขาไม่ทำแล้วอ่ะเออตอนนี้พี่เราโตแล้วนะจ๊ะ ใครรู้บ้างว่า วิธีทำคลิปแบบเนี้ย เออน่าจะมีหลายๆคนอยู่นะ ที่ทำทำอ่ะ แล้วล่ะถ้าหลายคนนะคะบอก ถ้าบอกว่าอยากทำเนี่ยเราต้องทำหลายๆคลิปเนาะถึงจะค่อยค่อยมีผู้ตามเข้ามาเยอะๆอ่ะ เออนี่เราลงไปคลิปนึงมา แล้วคือมันต้องดาวน์โหลดอีกหลายรอบเลยอ่ะไม่รอบมากหรอกก็แค่อันนี้ไปสักพักแล้วก็รูปน้ำเงินน้ำเงินปิดหมดเลยตุ๊คลิปเป็นน้ำเงินเลยโลกสีน้ำเงินนะ ให้มันทับอันนี้ไปก่อนนะไอ้เส้นๆเนี้ย พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะก็พอมันเครื่องเครื่องใหม่นะต้อง ทำเป็นหน้ายี่สิบแปดชั่วโมงมั้งนะอ่ะให้มันขึ้นขีดขีดน้ำเงินนี่มา โอเค พุทธทำมาแล้วนะคะทุกคนเราก็ได้คลิปแบบนี้มาเลย ไม่ใช่ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวทุกคนถ้าอยากดูนะ ลองไปดูคลิปตอนเราโหลดเสร็จก็แล้วกันนะ ไป นี่ไงทุกคนได้แล้วอ่ะ ได้เร็วนะ ได้เร็วนี่ได้แล้ว โอเคลองทำตามสูตรเรานะคะสำหรับวันนี้ เขาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอ้าวถ้าใครอยากทำนะคะก็ต้องทำตามสูตรพี่เรานะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย